ทำท่อไอเสียเป็น Stainless หรือเป็น Titanium แบบไหนเสียงเพราะกว่ากัน เดี๋ยววันนี้พาไปฟังครับ ถามกันมาบ่อยมากว่าทำท่อไอเสียเนี่ยแบบ Stainless หรือ Titanium เสียงมันต่างกันยังไง วันนี้ก็เลยอยากจะเอาคลิปมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังดูนะครับว่าเสียงแบบไหนคือ Titanium เสียงแบบไหนคือ Stainless แล้วมันต่างกันยังไง อยากจะให้ลองฟังกันดีๆนะครับผม สามแบบนี้เสียงมันต่างกันเพราะว่าความหนาของวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เท่ากัน ผมอยากจะอธิบายง่ายๆครับ Titanium เนี่ยความบางของวัสดุที่ใช้ในการทำท่อเนี่ยอยู่ประมาณ1ถึง 1.2 มิล ส่วน Stainless เนี่ยจะอยู่ประมาณ 1.2 มิลถึง 1.5 มิล ส่วนเหล็กเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ 1.6 มิลถึง 1.8 มิล ในท่อไซส์เดียวกันนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าสมมติว่าเรามีท่อบางๆกับท่อหนาๆเนี่ย เวลาเราเอาอะไรสักอย่างไปเคาะเนี่ยครับ เสียงมันก็จะต่างกันเนาะ อันที่เป็นบางๆเนี่ยเวลาเคาะเสียงมันก็จะใสๆหน่อย แต่ถ้ามันหนาเนี่ยเสียงมันก็จะออกแน่นๆกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยท่อไอเสียที่ทำมาจาก Titanium เสียงมันเลยต่างกันกับท่อที่เป็นวัสดุไม่ว่าจะเป็น Stainless หรือว่าเหล็ก เพราะอันนี้ก็คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งเลยเป็นที่มาว่าทำไมสมัยนี้นิยมทำท่อไอเสียจาก Titanium เพราะว่าเสียงเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างชัดเจน ยังไงถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ว่าอยากจะทำท่อไอเสีย ไม่ว่าจะเป็น Titanium เหล็กหรือว่า Stainless เนี่ยที่ร้านทำได้หมด แต่ถ้าเป็นงาน Titanium เนี่ยเราจะค่อนข้างใช้เวลานิดนึง นอกจากทำแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะซ่อมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียของยี่ห้อไหนก็ตามที่เป็น Titanium นะก็สามารถที่จะซ่อมได้ อย่าคิดว่าท่อไอเสียมีแบรนด์จากต่างประเทศแพงแล้วมันจะไม่เสียครับ มันก็แตกมันก็ผุมันก็พังมันก็ขาด <laughs> มันก็ฉีกไส้หมดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมเข้าใจว่าทุกคนก็คิดว่าเวลาอยากจ่ายแพงที่สุดเป็น Titanium เนี่ยมันจะต้องแบบดีที่สุดในฐานะคนทำท่อก็จะบอกว่าทุกอย่างมันเสียได้หมดนะครับ ก็ซ่อมมาทุกยี่ห้อแล้ว <laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทาง MENGHEADER Channel ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok Facebook หรือว่า Instagram ยังไงถ้าชอบรายการที่พูดคุยปัญหาอะไรประมาณนี้เนี่ย หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาที นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพื่อจะตอบให้ นะครับผมยังไงก็วันนี้ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปเราจนจบขอบคุณและสวัสดีครับ